สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่บ้านเสียบาสครับโอ้เดี๋ยวเสียงเพลงเดี๋ยวเราไปฟังข้างนอกกันว่ามันจัดจ้านยังไง นี่เรามาดูภายในรถก่อน สุดยอดจ้ะจ๋าไปยืนข้างหน้านี่สิถ่ายรูปให้หน่อยไหนสติกเกอร์เออยืนมอบพอดีเลยมอบกับเจ๊จ๋าน่ะอื้ออ่อยๆหน่อยดิอ้าว ยืนฝั่งนี้บาสยืนฝั่งนี้ป่ะ เอาเด้อ นี่หน้าเต็มก่อนหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งหนึ่งสองอีกรูปให้มันเห็นในตัวนั้นด้วยหนึ่งสองขี้ว้าจัดจ้านมากเลย สายแข็ง พอดีเลยไว้ตรงกลางพอดีเลยเนี่ย ไม่ซิ่งก็สายอ้วยังรอเลยครับ วันนี้มาถึงบ้านเลยวันนี้ มีอะไรบ้างอือเปิดถอดรองเท้าด้วยโว้บบไฟเทคครับอือตัวนี้ไฟอู้นี่ก็หมุน โอ้รถพัดลมนะครับ นี่รถพัดลม นี่ชอบไฟตัวเนี้ยอู้ตู้ซับ โอ้โห สติกเกอร์
เยอะแยะ
ไอ้ลำโพงนี่เท่าไหร่นี่
สิบห้านิ้วคู่หนึ่งครับผม
สิบห้านิ้วคู่หนึ่ง
ครับ
นี่ในรถใช่ไหม
ในรถในรถ
โอ้ ยิงพอร์ตลงล่าง โอ้ เสียงเมื่อกี้ลองทดสอบดูแล้ว แน่นมากครับ แน่นมากเลย เดี๋ยววันนี้เรารีวิวเอ่อระบบไอ้นี่ชั้นครึ่งไหมเขาเรียกชั้นครึ่งไหม
ชั้นครึ่งครับผมชั้นครึ่ง
เป็นเครื่องอะไรบาส
ฮีโน่ EP ร้อยครับ
ฮีโน่ EP ร้อย
ครับ EP วันครับ
เฮ้ย ห้ามสูบบุหรี่เหรอ พี่สูบบุหรี่ทำไงอ่ะ ดับก่อนได้ไหม
ได้ได้อยู่ครับลบเอา
<laughs> หยอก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 อู้เจ๊จ๋าไหนลองจับกล้องดูดิ
อะไรนะ
จับกล้องให้หน่อยแล้วลองเตะถ่ายรูปดูหน่อยดิลองนั่งดูที่เราไม่ได้ขับนานแล้วเนี่ย เอาทำไมมันเอียงอย่างเงี้ยล่ะบาส
มันเอียงเลยมันยกตั้งใหม่ครับมันตั้ง
ยอดเลย ไปไกลไหมนี่
แล้วจากไหนไปเนี่ย
เออ
ไกลประมาณไม่ถึงโล
เอียงเขาใส่กันยังไง
ของผมอ่ะ ก็ถอยสองสี่หกอยู่บนโน้นหนึ่ง สามห้าอยู่ข้างล่าง
นี่เดี๋ยวเราจะมามา ขึ้นมา
อ่ะแล้วถอดอ๋อ
ถ้าถ้าถ้าเกียร์หนึ่งไปยังไง
เอาที่อาขึ้นมาก่อนดิ นี่ครับ
นี่เราเราไม่ได้ขับรถบัสนานแล้วครับ ตั้งแต่แต่ก่อนขับของเอ่อนำเฮง
อ๋อ
นำ
รถแยกบาทปะ
อ่าอย่าโดนตก
เอ่อ เจกุหลาบ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เรามีระบบเบรกระบบอะไรไหมเราต้องถามก่อน
มีครับผมไอ้
ระบบเบรกตัวดึงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กดลงครับ
อันนี้กดลงครับ
กดลงไปเลย
อันนี้คือปล่อยแล้ว
ครับ
อ๋อ อันนี้ก็ อันนี้เป็น เป็นสวิตช์ไฟ
สวิตช์ไฟสวิตช์พัดลมหมดเลยครับ
อ๋อ สวิตช์พัดลมหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วนี่ก็
ตอนนี้ตอนนี้เป็นไฟไฟราวกลาง
อ๋อ นี่ไฟราวกลาง
ครับไฟราวกลางครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นไฟหลังคาไฟนอกรถหน่อย
นอกรถ
นี่
อ๋ออุ๊สวิตช์เยอะมากเลย นี่จะเป็นเบรกเกอร์ ระบบ
ข้างบนนี่ก็เป็นสวิตช์เครื่องเสียงสวิตช์ไฟครับ
ระบบถุงลมน่าจะไม่มี
ใช่โอ้มีเหมือนกันหมดนะครับรถบัสน่ะ
เอ้าไม่มีแต่ อันนี้อะไร ประตู
แต่ครับ แต่แต่ว่ามันเสียแล้ว
เตอะไร
แต่ลมไอ้แบบมันเป็นไฟฟ้านะครับ แบบปั๊มเองอะ
เท่มากเลยไอ้ต้องตัดให้ต่ำกว่านี้
ตามมือคือพ่อผมขับแต่ตัวอ้วนไง แต่ก่อนบอกมันตับตามถึงพื้นเลย
อ๋อ ถึงพื้นเลย
แบบ มองถึงพื้นเลยอะ
พูดง่ายๆมันจะอยู่ประมาณเนี้ย
เออเออสูงกว่านั้นนิดนึงนิดเดียว
เนี่ย สูงสูงกว่านี้นิดนึงประมาณเนี้ย
เออประมาณนั้นแหละ
แต่นี่มันสูงเกินไง
ใช่เพราะว่าพ่อผมคนตัวใหญ่ไง
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งไปไหน
เกียร์หนึ่งหักหักหักขวาลงล่าง
นี่
อ่า
อ้าว แล้วเกียร์ถอยอ่ะ
เกียร์ถอยขึ้นบนหักขวาขึ้นบนใช่
นี่
โอ้ย
โอ้คลัตช์ทำไมต่ำ
คลัตช์มัน
อู้คันเร่งทำไมอ่อนนะ อันนี้มีกี่เกียร์
หกเกียร์เดินหน้าเจ็ดเกียร์ถอยครับ
หกเกียร์เดินหน้า นี่หนึ่ง
หนึ่งไอ้น่ะถอยถอยหนึ่งลงมาน่าแหละหนึ่ง
อ๋อ ผมลืมกดเบรกมือทุกพอระดับอู้เท่มากเลย
แล้วมองกระจก
แต่ตัวนี้มันก็ มันไม่ยาวเหมือนแปดล้ออ่ะ
ใช่ มันไม่ยาวเลี้ยวขวากันเลยครับขวาเลย ออกถนนใหญ่เลย
โอ้โหสุดยอดเลย นานๆทีนะครับ ได้ขับรถบัสครับ
ซ้ายห่างซ้ายห่างดูขวาเอง
อ่าล้อมันเลี้ยวไม่ค่อยได้เยอะเนาะ
ไปไป ใช่ครับเลี้ยวรถผมมันเลี้ยวไม่ค่อยได้เยอะเวลายูเทิร์นเนี่ยต้องต้องถอยหลังตลอดเล้ย
โอ ใช่ไหม คือมันเลี้ยวได้น้อยไง
ใช่ มันเลี้ยวได้น้อย
มันไม่เหมือนของพวกพี่ ของพวกพี่แต่ก่อนมัน
ใช่ ครับ
มันมันหักได้เก้าสิบองศาคันเร่งอ่อนมากเลย ไม่รู้สึกเลย ไม่ใช่แล้วครับ
สี่สี่สี่สองมันสองมันอยู่ติดกับสี่นะครับเออสอง
เอ้ยเบาๆ เดี๋ยวนั่งก่อน
คันเร่งอ่อนมากเลยบาสเฮ้ยแต่พวงมาลัยมันไม่ตรงอีก
ไม่ตรงครับ
แล้วก็เบาะเบาะต้องนั่งอยู่อย่างเงี้ย จริง ๆ ครับอันนี้คือคือรถบัสนะเบาะมันต้องนั่งอยู่ข้างอย่างนี้แหละ จริงๆนะ
ใช่
ถ้าถ้าเรานั่งมาอย่างเงี้ย มันจะมองกระจกนี้ยาก
ครับ
เสียงอะไร
ลมตัด มันตัดยาว
เอาเองใส่อะไร
มันไม่รู้มันมันตอนแรกมันพ่อผมตั้งไว้อย่างงี้มันตัดยาวเกินอ่ะ
อู้ตัดเหมือนตกใจเลยอ่ะ
เออ ถ้าถ้าเราเอาไอ้หัวแต่ไปใส่มันดังเลยช่างแบบว่าหัวแต่อะ
เอาหัวเตะไปใส่
เออจะเอาหัวแต่ใส่
โอ
work ไหม้ หรือว่าเขาจะด่า
โบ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 ไม่แนะนำ มันยาวเลยดิ
เหมือนบีบแต่เลยแหละ
ป๊าดอู้ดูควันว่ะ เสียบาสแบบตื้ออยู่นั่นแหละ อยากให้ผมมาถ่ายอ่ะ
โอ้ย
ไอ้นี่
รถรถไม่ได้ออกงานเลย ผมอยากเอารถออก
ไอ้นี่เรามานวดนวดยางครับเพราะว่าถ้าเราจอดนานยางมันจะ
ใช่หนวดยางไงหนวดยาง ใช่
เนี่ยขนาดนี้มันยังโดดเลยตึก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 ความรู้สึกของของที่จับพวงมาลัยนะ
ใช่
คือเราจอดนานไง
ใช่จะเชื่อไหมวันนี้ผมชาร์จแบตไปหมดวันเลยนะ
ชาร์จทำไม
สสสตาร์ทไม่ติดสองวันแล้ว ไม่ได้แค่สตาร์ทใช่เพิ่งติด
เพิ่งติด โอ้ เป็นบุญอีกแล้วสุดยอดสุดยอดเลยเป็นยานางเอ้ย วันนี้พาออกเที่ยวเด้อ เนี่ยครับสไตล์ขับรถทัวร์ขับรถทัวร์สมัยแต่ก่อนผมก็จะอย่างนี้แหละ แต่ของของพี่มันเป็นเกียร์
อ่า อ๋อ
เกียร์ไฟฟ้า
อ๋อครับ
เกียร์ยิง
ครับอันนี้เกียร์ธรรมดาเลยครับ
อู้
แต่ก่อนผมใส่อะไรนะไอ้ที่เวลาเสียงเบรกมันใส่อะไรเขาเรียกอะไรกระป๋องกาแฟนะหลุดหายแต่เวลาเบรกอ่ะ
อื้อ อื้อเสียงเบรกเลย
เสียงเหมือนรถพ่วงเลย
ป้าป้าป้า
เป็นไร
GPS เดี๋ยวนะไม่ต้องหลุดมาเนี่ย
ซ้ายมีรถไหม
มีมีครับผมรถพ่วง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 ไปไปขวาไปก่อนเราพ่วงให้เราใจเย็นใจเย็นครับผมขวาไปขวาไปไปไปซ้ายเลยซ้ายเลยพวกสิบล้อคันนี้ใจดีเลย
พ่วงใช่ไหม ขอบคุณคร
บัริษัทอะไรนี่
บ ยกนิ้วไว้ด้วย
อัจฉริยะ ออัจฉริยะหรือเปล่า
มาตรงไหนวะ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ผมไม่มีแต่ลูกพี่ ขอบคุณครับ แล้วเราจะเลี้ยวซ้ายครับ เฮ้ย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ตา
ระวังวัวระวังวัวนะครับ
มุ้ย
อืม
โอ้ ออกเจ็ดเจ็ดเลยเว้ยกู อู้ทำไมเกียร์
เกียร์มันชิด
เกียร์แบบ
เกียร์มันชิดกัน
ชิดมากเลยอ่ะ
เกียร์เกียร์สองกับเกียร์สี่จะชิดกันครับ
ดังไหม
ตั้งอยู่
โอ้ย ทำอะไรอ่ะ
ชิดมากเลยอ่ะ จริงบาส
เออ
เกียร์แบบ
ชิดชิดครับ
ใครไม่รู้จังหวะเนี่ยคือแบบอันนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ชิดมากเลยแบบ ถ้าขยับ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายข้างหน้าอะ
ซอยข้างหน้าเข้าไปนู่นใช่ไหม
ใช่ใช่
มันจะเห็นพระองค์ใหญ่
ใช่โอ้วัดเลย
แต่คันเร่งโคตรอ่อนเลยอ่ะ
เพิ่งทำเครื่องใหม่ตอนปีใหม่อะ
อู้ยังอ่อนเลยอ่ะ
สติกเกอร์ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายแล้วจอดซ้ายจอดซ้ายจอดซ้ายสติ๊กเกอร์ครับโอ้ไปเลยนะธีรพัฒน์
โอ้ยไปไว้ตัวไหนบาส
นี่
ถอยไปเอาสติ๊กเกอร์ครับ มีใครเก็บให้ไหมอ่ะ เอ่อจอดอีกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปลองเอ่อเครื่องเสียงกันนะครับอู้สุดยอดมากเลยคันนี้ นานๆได้จับรถทัวร์ทีหนึ่งรถบัสรถบัสอันนี้ไม่ใช่รถทัวร์ครับรถบัสเฮ้ยเอาเตรก็มีนี่หว่าทำไมมันไม่บอกวะโอ
อืม
้เดี๋ยวยังไงรอกันคลิปต่อไปแล้วกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ